ผมก็นัดหมายเลยว่าผมจะลงไปคุยเรื่องนี้เรื่องนี้ พอผมลงไปเขาก็รอรับผมเลย พ่อผู้เสียหายแม่ผู้เสียหายญาติผู้เสียหายมาพร้อมเลยครับ สังเกตได้เลยว่ามีอาวุธมาพร้อมเลยเพราะว่า
<laughs> รอรับ <laughs> ครับ
พ่อเขาเป็นทหารไงเขาเป็นทหารเขามีปืนมีอะไรอยู่แล้วเขาก็รอผมอยู่แล้ว
ครับ ครับวันนี้เราได้ฟังชีวิตวัยเด็กนะครับจนถึงเส้นทางการมาเป็นทนายของอาจารย์เกิดผลไปแล้วตอนนี้เมื่อเข้ามาเป็นทนายแล้ว เดี๋ยวก่อนจะไปสู่การไปโผล่ทางหน้าจอหน้าสื่อไปทะเลาะกันไปวิวาทกัน เอาเริ่มแรกเลยอาจารย์ยังไงเลยครับตอนเป็นทนาย
จริงๆตอนเป็นทนายเนี่ยเป็นทนายไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับมาประสบความสำเร็จตอนออกสื่อในไม่กี่ปี10
ครับ
กว่าปีที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
แรกการเป็นทนายความจริงอย่างที่เขาบอกว่ากัดก้อนเกลือจริงๆนะ กัดไปกัดมาจะเป็นโรคไตเลยทุกวันนี้
แต่มันกัดจริงๆเลย
คือมันไม่ได้หางานง่ายๆขนาดนั้น
ครับ
คนที่ทนายความที่ไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้โด่งดังเนี่ย
ครับ
แล้วเราไม่มีสังกัดด้วย ผมก็ เป็นทนายอยู่พักหนึ่งผมก็ไม่มีงานทำผมก็ไปสมัครงานบริษัทก็เป็นบริษัทใหญ่นะเป็นบริษัทมหาชนฝ่ายกฎหมาย
ครับ
แต่ฝ่ายกฎหมายเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นตำแหน่งทนาย ก็ยังมีอยู่ฝ่ายนิติกรรมสัญญานะครับอยู่ฝ่ายนิติกรรมสัญญาก็คือไปจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ต่างๆตามคำสั่งแต่ไม่ได้ว่าความ
ครับ
วันหนึ่งผมก็อยากว่าความ ผมก็ขอย้ายแผนกไปเป็นฝ่ายทนายความว่าความเต็มตัวเขาไม่ให้ อาจจะเป็นเพราะมันเต็มหรือว่าคนมันขาดเขาเลยไม่โยกย้ายเขาไม่ให้พอไม่ให้ผมก็แอบรับงานว่าความ รับงานว่าความด้วยตัวเองก็ได้
จำงานแรกเลย
ครับ
ที่ขึ้นศาลไปยืนหน้าบัลลังก์เถียงกันเหมือนในหนังครั้งแรก คดีเราจำได้ไหมฮะ
จำได้ครับ คดีนั้นคดีแรกเนี่ย ผมได้รับการติดต่อให้เป็นทนายความในคดีปลอมและใช้เอกสารปลอม ปลอมและใช้เอกสารปลอม ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันปลอมยังไงเอกสารปลอมยังไงแต่ผมเอาคำฟ้องของ คือราษฎรฟ้องกันเอง
ครับ
ลูกความผมเลยเป็นนายทุนเงินกู้ ครับ ราษฎรผมเป็น ลูกความผมและนายทุนเงินกู้ตกเป็นจำเลยแต่ก่อนที่จะเป็นจำเลยในคดีอาญาปลอมและใช้เอกสารปลอมเนี่ยเขาเป็นนายทุนปล่อยเงินกู้ เขาเอาเงินไปปล่อยกู้ให้กับลูกสะใภ้ของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เป็นโจทก์ในคดีอาญา ลูกสะใภ้คนนี้บอกว่าแม่ย่าให้มากู้เงิน คนนี้ ลูกความผมก็เลยว่างั้นไปเอาหลักทรัพย์มาโฉนดที่ดินแล้วก็เอา สัญญากู้ไปให้แม่ย่าเซ็น แต่เขาคงไม่ได้ไปเอาให้แม่ย่าเซ็นจริงไงเขาคงเอาเงินไปเองแล้วก็ไปปลอมลายเซ็นแม่ย่า
ครับ
ผมก็เอาโฉนดมาให้เจ้าหนี้ถือไว้ พอถึงเวลาแล้วเจ้าหนี้เขาก็ไปทวงไอ้แม่ย่าไม่รู้เรื่องก็ไม่จ่ายเงินไม่จ่ายเงินใช่ไหมเขาก็ไปฟ้อง
อืม
เขาไปฟ้องปรากฏว่าพอไปฟ้องแล้ว ปรากฏว่าเขามีการพิสูจน์ลายนิ้วมือ
ครับ
พิสูจน์ลายมือกันผลปรากฏว่าลายมือไม่ใช่ของเจ้าของโฉนดไม่ใช่ของแม่ย่า แต่เป็นของใครไม่รู้ศาลยกฟ้อง
ครับ
เขาก็เลยมาฟ้องกลับข้อหาปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอมในศาล ทีนี้ ผมมานั่งอ่านคำฟ้องผมเป็นทนายใหม่นะแต่ผมเป็นคนที่แบบอ่านหนังสือเยอะ
ครับ
ผมมานั่งอ่านคำฟ้องปรากฏคำฟ้องบอกระหว่างวันนั้นถึงวันนี้ นั่นแสดงว่าคำว่าระหว่างวันนั้นถึงวันนี้แปลว่าโจทก์ไม่เห็นนี่หว่าว่าปลอมเมื่อวันที่เท่าไหร่ระหว่างที่เขาสืบพยานไปเนี่ย เขาพูดถึงคดีเก่า ซึ่งผมไม่เคยรู้ว่าเขาฟ้องกันมาแล้ว2 คดี
ครับ
แล้วเขาโน้มเรื่องเท้าความเรื่องคดีเก่าทำให้ผมนั่งว่าความแบบ อะไรวะมันมีคดีแบบนี้ด้วยเหรอคดีเก่ากันมาก่อนลูกความก็ไม่เห็นเล่าให้ฟังเลยอะไรเงี้ยนึกไหมครับก็เลยแบบงงๆแต่บังเอิญคดีนั้นอ่ะผมชนะก็เป็นคดีที่ผมไม่คาดคิดว่าจะชนะด้วย
ครับ ครับ
เพราะว่าสืบนี่ยังงงอยู่ว่าชนะได้ไงอะไรเงี้ย
อยู่บัลลังก์ก็เอออยู่แล้วอะไรก็ไม่งง
อุ้ยขนาดถามยังถามไม่เป็นเลย
ครับ
เขาปกติทนายจำเลยจะต้องยืนฝั่งซ้าย
ครับ
ทนายโจทก์จะต้องยืนฝั่งขวา ผมยังไปยืนปะปนทั้งสองฝั่งจนศาลเรียกผมนะ
คือยากพี่ มีประสบการณ์เลยนะครับ
ใช่ไม่มีประสบการณ์แต่ศาลเขาดูออกนี่ทนายต้องไปยืนตรงนู้นนะต้องไปยืน
ครับ
แต่ก็ น้อมรับคำแนะนำของศาลเพราะศาลดูออกและทนายอาวุโสเขาก็ดูออกว่าเราเป็นทนายใหม่
ครับ ครับ
แต่ว่าครั้งนั้นเป็นจุดประกาย ว่าการที่เราจะชนะคดีสักคดีหนึ่งมันจะฟุกแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ครับ
เราต้องทุ่มเทมากกว่านี้ ไม่งั้นน่ะ เราลูกความเราจะมาตั้งความหวังแบบฟุกๆไม่ได้
ครับ
เราจะตั้งความหวังแบบฟุกๆไม่ได้
ครับ
ผมก็เลย เริ่มเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ครับ
เริ่มลางานไปว่าความมากขึ้น
ครับ
จนกระทั่ง ผมมั่นใจแล้วว่าผม มีความรู้เพียงพอแล้ว ผมก็เลยลาออก จากสำนักงานบริษัทเป็นมหาชนนะบริษัทมหาชน
ครับ
แต่ทุกคนไม่คิดได้ว่าผมจะลาออกเพราะมันจะรับโบนัสอีก3 เดือน2 เดือนข้างหน้าก็จะรับโบนัสแล้วตุลาเนี่ยผมจะลาออกธันวาผมจะรับโบนัส
ครับ
แล้วโบนัสก็ประมาณ 3-4 หมื่นบาทด้วยตอนนั้นนะ
ไม่รอด้วย
ไม่รอด้วยเหตุที่ไม่รอนี่คืออยากเป็นทนายเต็มตัว ไม่อยากแอบรับคดีละเพราะไม่อยากให้ลูกความผิดหวัง
ครับ
ไม่อยากเกิดความรู้สึกว่า สืบข้อเท็จจริงไม่สมบูรณ์
ครับ
รวบรวมพยานหลักฐานไม่ครบถ้วนผมก็เลย คุยกับเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนผมจบ กฎหมายมาจากประเทศสวีเดน ผมเริ่มจากการตอบปัญหากฎหมายในระหว่างที่อยู่บริษัทเก่าผ่านเว็บไซต์
ครับ
สักกระทู้กฎหมายต่างๆจนเป็นที่รู้จักว่าผมให้คำแนะนำทางกฎหมายกับชาวบ้าน คราวนี้พอเปิดสำนักงานกฎหมายใหม่กับเพื่อน ชาวบ้านก็จะมาเนี่ยผมไปเห็นตึกสูงๆก็ไม่อยากเข้ามา
กลัวแพง
กลัวแพง หรือโทรเข้ามาไม่เจอผมโดยตรงนะเจอโอเปอเรเตอร์รับก่อนโอเปอเรเตอร์ดันพูดภาษาอังกฤษรับตลอดทุกครั้ง <laughs>
ไฮโซซะด้วย
ขนาดผมเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทแท้ๆเจ้าของอะไรเนี่ยผมยังไม่ฟังไม่รู้เรื่องแล้วชาวบ้านเขาจะรู้เรื่องไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยเกิดความรู้สึกไม่ใช่เป้าหมายของผมละผมเลยคุยกับเพื่อนบอกเอ้ยไม่ใช่เป้าหมายเราเราไม่ได้ออกมาเพื่อหาเงิน เราออกมาเพื่อตามหาความฝันเรา เราอยากช่วยชาวบ้าน เราก็เลยคุยกันแล้วก็จบกันที่ทำงานร่วมกัน3 เดือนแต่ไม่ได้ทะเลาะกันนะ ทำงานร่วมกันแค่3 เดือนแต่ผมก็ได้เงินมากกว่าผมเป็นทนายความที่บริษัทนั้นนะ
ครับ
ผม3 เดือนผมได้เงิน300,000 บาทเลย จากการว่าความนี้นะ แล้วก็ออกมาเป็นแต่ผมก็ออกมาแล้วผมก็มาใช้โต๊ะที่บ้านผมเนี่ยนั่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายทำงานอยู่ที่บ้านยังไม่ได้เปิดสำนักงานกฎหมายหลายปีผมก็ช่วยชาวบ้านมาตลอดจนกระทั่ง มันเริ่มมี Facebook ใช่ไหมเริ่มมี
ครับ
Facebook ก็มีการโพสต์ข้อความความรู้เรื่องกฎหมายใน Facebook จน สื่อเขาเห็น ผมโพสต์ความรู้ด้านกฎหมายแล้วก็มีการนำข่าวมาวิเคราะห์ แต่ข่าวนั้นข่าวนี้มาวิเคราะห์จนสื่อเขาเชิญไปออกรายการนั่นคือที่มาที่ไปการออกสื่อ
ที่มาที่ไปของการมาเป็นเน็ตไอดอลวันนี้
ใช่ครับ
คราวนี้มาถึงเรื่องราวหนักๆแล้วครับท่านผู้ชม กำเนิดทนายความนะครับคดีแรกผมชอบประโยคนึงเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดว่าเฮ้ย ถ้าเราจะเป็นทนายเนี่ยเราต้องลงลึกกว่านี้เราต้องทุ่มเทให้มันมากกว่านี้เพราะเราไม่อยากให้คนลูกค้าเราคนที่มาเดือดร้อนมาเนี่ยให้เราพาเขาชนะด้วยความฟลุก
ใช่ครับ
เนี่ยประโยคนี้ดีนะฮะ
ครับ
เพื่อนๆทนายก็ดูไว้ว่ามันต้องเก็บ
มันต้องทุ่มเท
ทุ่มเทจริงๆแต่ถือว่าเป็นประสบการณ์แรกที่ผ่านมาได้แล้วก็ทำให้อาจารย์ได้ตระหนักว่าโหจริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นมันมีอะไรมากกว่ารู้หนังสือ
ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์และทุ่มเทกับมันครับ ครับ ครับ ครับ
มีอะไรมากกว่ารู้กฎหมายมันมีอะไรเยอะกว่านั้นในการชนะคดีถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์ครับ คดีไหนที่อาจารย์ เข้าไปข้องเกี่ยวและเป็นคดีใหญ่ที่วิพากษ์วิจารณ์กันทั้งประเทศขอไล่ให้ท่านผู้ชมฟังทีละเรื่องเลยครับ
จริงๆคดีใหญ่เนี่ยถ้าพิพากษ์วิจารณ์ทั้งประเทศมันต้องเป็นคดีที่ออกสื่อ
ครับ
แต่คดีใหญ่จริงๆเนี่ย ไม่ออกสื่อก็มี
ครับเอาที่อาจารย์ไล่ลำดับมาเลยครับ
นะครับ มีอยู่หลายคดีนะแต่ที่จำได้แม่นๆเนี่ยมีอยู่คดีหนึ่งก็คืออันนี้เป็นเรื่องของการทุ่มเทการทำงาน
ครับ
โดย โดย ไม่เกี่ยวกับเรื่อง ข้อกฎหมาย 100% คือผมรู้จักกับผู้ต้องขังคนหนึ่ง
ครับ
แม่เขาป่วยเป็นมะเร็ง เขาติดคุกในข้อหาพรากผู้เยาว์และข่มขืนกระทำชำเรา นะครับพรากผู้เยาว์กระทำชำเราเด็กโดยเด็กหญิงนั้นยินยอมเนื่องจากเขาอ่ะเป็นคนไม่ดีเป็นคนเจ้าชู้เขาหลอกผู้หญิงเด็กผู้หญิงหนีมาอยู่ด้วยจนกระทั่งถูกจับ พอถูกจับปั๊บเนี่ยด้วยความที่รู้จักกันมาก่อนที่เขาจะติดคุก ก็เลยเข้าไปเยี่ยม อยู่พักหนึ่งก็ได้ข้อมูลว่า น้องผู้หญิงคนนี้อยู่จังหวัดสงขลาอยู่หาดใหญ่
ครับ
ผมไม่ได้เป็นทนายในคดีนั้นนะแต่ว่าผมเป็นทนายแล้ว
ครับ
อยู่หาดใหญ่ แล้วก็ เราก็เลยคุยกันว่า คดีบังเอิญในปีนั้นก่อนจะมีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 277 ว่าในกรณีที่ ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้ชายและหญิงที่กระทำความผิดจดทะเบียนสมรสกัน และหากจดทะเบียนสมรสกันและศาลอนุญาต ศาลจะปล่อยตัวผู้กระทำความผิดทันที ผมก็เห็นตรงนี้ว่า มันน่าจะช่วยกันได้ ผมก็เลยโทรไปคุยกับ ผู้หญิงฝ่ายผู้เสียหาย ด้วยการทำความคุ้นเคยทำความรู้จักกัน เพื่อจะช่วยไอ้คนที่ผมเป็นผู้ต้องหาเป็นนักโทษอยู่
ครับ
ว่าเราจะช่วยมันได้ยังไง ที่ผมอยากจะช่วยเพราะหนึ่งมันมาขอให้ช่วย สองแม่มันป่วยเป็นมะเร็งใกล้จะตายแล้ว มันอยากออกมา ทดแทนบุญคุณแม่ ผมก็งั้นผมจะช่วย มันช่วยทางกฎหมายนะเพราะว่าถ้าผมยื่นคำร้องต่อศาลได้ผมก็ยื่นคำร้องให้ศาลปล่อยตัวได้
ครับ
ตามกฎหมายมาตรา 277 ในอดีต ทีนี้ผมก็เลย โทรศัพท์คุยกับ ฝั่งแม่ของผู้เสียหายเขาปิดใจเขาไม่คุยตอนแรกผมก็พยายามคุยกับเขาแล้วเขาก็บอกถ้าแน่จริง ลงมาคุยที่หาดใหญ่เลย จะมาไม้ไหนลงมาเลยเขารอเล่นผมอยู่แล้ว
ครับ
ด้วยความที่ผมเป็นคนแบบ จริงจังทำอะไรจริงจังทุกอย่าง ผมก็ลงผมก็บอกไอเนี่ยว่าเดี๋ยวผมจะไปคุยกับ แม่ผู้เสียหายเขาอยากรู้ว่าผมทำไมต้องโทรมารบกวนเขา
ครับ
ผมก็นัดหมายเลยว่าผมจะลงไปคุยเรื่องนี้เรื่องนี้ พอผมลงไปเขาก็รอรับผมเลย พ่อผู้เสียหายแม่ผู้เสียหายญาติผู้เสียหายมาพร้อมเลยครับ สังเกตได้เลยว่ามีอาวุธมาพร้อมเลยเพราะว่า
<laughs> รอรับ
พ่อเขาเป็นทหารไงเขาเป็นทหารเขามีปืนมีอะไรอยู่แล้วเขาก็รอผมอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่ผมไปด้วยไมตรีผมไปไม่ได้เป็นนักเลงผมไปคนเดียวด้วย
ครับ
ผมไปคนเดียวด้วยผมไม่ได้ไปแบบไปผมก็ไปกราบเขาดีๆไปยกมือไหว้เขาผมบอกมาผมมาดี ผมไม่ได้มาช่วยคนผิด แต่ผมมีเรื่องที่จะมาขอร้องขอความเมตตา
ครับ
ก็เล่าเขาฟังว่าอ๋อตอนนี้มันสำนึกผิดแล้ว
ครับ
มันติดคุกมาระยะหนึ่งแล้วมันสำนึกผิดแล้วแต่โทษมันยังเหลืออีกหลายปี ผมก็อยากจะช่วยมันแต่ว่าผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงสิ่งที่จะช่วยได้อย่างดีที่สุดก็คือมาขอความเมตตาจากแม่กับพ่อเขาก็ถามว่า เมตตาจะให้ทำอะไรให้ช่วยอะไรจากที่เขาโกรธนะ
ครับ
ผมใช้เวลาในการคุยกับเขาเนี่ยจนกว่าเขาจะเปิดใจรับผมได้เนี่ย2 ปีกว่า โทรศัพท์ถามไถ่ถามไถ่เพื่อไอ้นี่คนเดียวนะ
ครับ
เพื่อให้มันได้พ้นโทษเร็วขึ้นเนี่ย ผมใช้เวลาพูดง่ายถ้าผมจีบลูกสาวเขาก็เป็นแฟนผมเองเลย แต่ผมคุยกับแม่เขามากกว่าลูกสาว
ครับ
วันสงกรานต์ปีใหม่ผมก็ส่งของผมไม่เคยเห็นหน้านะแต่ผมโทรศัพท์ไปหาถามไถ่เป็นไงบ้าง
ครับ
สบายดีไหมจนเขาเริ่มเห็นผมเป็นมิตรเขาถึงบอกว่างั้นลงมา หาเขา
ครับ
ผมก็ลงไป ปรากฏว่าคุยกันไปคุยมาผมเลยอธิบายฟังว่าเนี่ยมันก็ติดคุกมาหลายปีแล้วนะ และตอนนี้แม่มันน่ะ ก็ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายด้วย มันก็อยากจะออกมาเพื่อ
ดูใจ
มาดูใจแม่แล้วอยากจะมารับผิดชอบสิ่งที่มันทำทั้งหมด
ครับ
กับน้องที่เกิดขึ้นเพราะตอนนี้น้องโตแล้ว
ครับ
แล้วถ้ามันออกมามันอาจจะช่วยกันทำมาหากิน ปรากฏว่า แม่เขาใจอ่อน ลูกสาวก็สงสาร ในที่สุดก็มีการ นัดหมายเพื่อจดทะเบียนสมรสกันโดยเชิญนายทะเบียนก็คือปลัดอำเภอเนี่ยไปจดทะเบียนในเรือนจำเมื่อไปจดทะเบียนในเรือนจำเนี่ย
ครับ ครับ
หลังจากจดทะเบียนเสร็จก็ยื่นคำร้องต่อศาลศาลก็ไต่สวนว่ามันการจดทะเบียนสมรสสมบูรณ์ไหมถูกต้องไหม และเมื่อถูกต้องทุกอย่างศาลก็มีคำพิพากษาให้ปล่อยตัว ออกมา
ครับ
พอปล่อยตัวออกมาไม่เท่าไหร่ไอ้นี่เนี่ยเราคุณเลยครับ
ทำไมฮะ
ตบตีเมีย
โอ้โห3 ปี
ไปมีเมียใหม่
โอ้โหผมก็ฟังแทบตาย3 ปี
ผมนี่ โอ้โห
ไม่รู้จะเอาหน้าไปไหนเลย
ไม่รู้จะเอาหน้ามันร้ายกว่านั้นโอ้โหหักหลังผมอีก
ครับ
ใส่ร้ายป้ายสีผมสารพัดแต่ผมก็ไม่ สนใจละ
ครับ
แต่อันนั้นเป็นการแบบทำงานที่แบบทุ่มเทจากคนที่แบบ สุดๆมากกว่าใช้ว่าความอีกเหนื่อยกว่าการว่าความอีกเพราะใช้เงินตัวเองในการเดินทางไปเยี่ยมไปเยือนเพื่อที่จะให้เขา
ครับ
สงสารน้องตัวเอง
ครับ
ที่เป็นติดคุกอยู่อะไรเงี้ย แต่
แต่มันก็ได้สองมุมนะอาจารย์
ครับ
ก็คือมุมที่ผมได้คือหนึ่ง ถ้าเราคิดจะทำคิดจะทุ่มเทจริงๆเนี่ยบางทีความทุ่มเทความพยายามก็คือละลายจิตใจคุณพ่อคุณแม่เขาได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ทำสำเร็จส่วนมุมหนึ่งก็เป็นบทเรียนของอาจารย์คือว่าเฮ้ย
ครับ
ต่อไปเนี่ยบางทีก็อย่าไปเชื่อใจอะไรมาก
ครับ
นะพอออกมาแล้วโอ้โหกลายเป็นไปชักศึกเข้าบ้านทั้งนั้นนะทำให้เราเสียชื่อด้วยอะไรด้วยนะ
แต่อย่างน้อยก็ได้ทำเต็มที่
ก็เป็นสองเหรียญสองมุมเลย แต่ได้รู้ว่าทำสำเร็จ
ก็อย่างที่ผมบอกว่าตอนที่ผมเป็นทนายความของบริษัทอยู่ผมไม่ได้ทุ่มเทไง
ครับ
ผมก็เกิดความรู้สึกว่าเป็นทนายความไม่ทุ่มเทแล้วมันจะไปหวังฟุกเหรอมันก็หวังไม่ได้
ครับ
พอสิ่งที่ผมทำลงไปวันนั้นผมก็เลยทุ่มเทเต็มที่เลย
มันแค่เป็นประสบการณ์นะครับระหว่างทางเดินนะครับ
ครับ
แล้วมีเรื่องอะไรครับที่อาจารย์เข้าไปทุ่มเทอย่างนี้
อีกคดีหนึ่งนี่ครับเนี่ย เป็นคดีที่อยู่จังหวัด นะสงขลาเอ้ย เบตงมันจังหวัดอะไร ยะลา มีเหตุเกิดขึ้นหลายปีก่อน
ครับ
แต่มันเกิดขึ้นในโลกอินเทอร์เน็ตก่อน มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งบอกว่ามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อ โพสต์ใน Facebook แหละผ่านสื่อว่า
ครับ
ถูกตำรวจ ยัดยาบ้าและทำร้ายร่างกาย
ครับ
แต่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่รู้ใครแท็กผมหรือว่าเขาโทรมาหาผมไม่รู้เหมือนกัน ว่าต้องการให้ผมช่วยเหลือ ผมก็เลยโอเค ไม่เกิดอะไรขึ้นผมก็นัดขึ้นมาเจอที่กรุงเทพ ปรากฏว่าน้องเขาขึ้นมา4 คนหรือ5 คนนี่แหละ4 หรือ 5 คนเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเขาไปกินงานเลี้ยงวันเกิดกับเพื่อนเฉยๆตรงศูนย์ราชการแห่งหนึ่ง ส่วนราชการแห่งหนึ่ง แล้วระหว่างที่กินเหล้าเนี่ยไอ้กินเหล้ากินเบียร์เนี่ยมันก็ไปคอมเมนต์กับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
มารู้ภายหลังว่าเป็นเด็กของตำรวจ พอคอมเมนต์เสร็จไอ้นั่นอ่ะคนน้อยกว่าไม่ได้มีเรื่องทันที ดันโทรตามตำรวจลูกพี่มา พอลูกพี่มาปรับมาถึงปั๊บก็จับเลยครับจับแล้วก็ซ้อมประมาณนี้จับแล้วก็ซ้อมเอาไปขังในห้องขังแล้วก็ทุบทรมาน มีอยู่คนหนึ่งถูกทำร้ายหนักกว่าเพื่อนจนขาเนี่ยเป็นรอยเขียวช้ำ
ครับ
เป็นรอยเขียวช้ำแล้วก็ถูกตีหัวทั้งหมดถูกยัดเข้าไปในห้องขัง พระวันศุกร์คืนวันศุกร์แต่พอวันจันทร์เขาประกันตัวออกมาได้ หมดทุกคน อ๋อมีอยู่คนหนึ่งประกันตัวไม่ได้ไม่มีเงินประกันมาได้4 คนอีกคนหนึ่งประกันตัวไม่ได้ไม่มีเงิน พอประกันตัวไม่ได้ก็มาร้องขอความช่วยเหลือจากผม
ครับ
ผมก็ลงไปดูพื้นที่แล้วถามรายละเอียดทั้งหมดทุกคนปฏิเสธว่าผมไม่ได้เสพยาผมไม่ได้มียาเสพติดไว้ในครอบครอง ก็เรียงลำดับเหตุการณ์นะมันก็น่าจะเป็นไปได้ เพราะขณะที่มันถูกจับประการแรกนะขณะที่มันถูกจับเนี่ยมันเกิดขึ้นในวันศุกร์
ครับ
แต่หลังจากที่ตำรวจจับมันยัดเข้าห้องขังปั๊บ มันมีอยู่คนหนึ่งตำรวจปล่อยมันออกไปซื้อบุหรี่ ผมก็บอกว่ามีหลักฐานไหมว่าตำรวจปล่อยไปซื้อบุหรี่ มันไปเอาหลักฐานที่เซเว่นอีเลฟเว่นมาให้ผมเป็นภาพกล้องวงจรปิดว่า
ครับ
ช่วงเวลาที่ถูกจับกุม
ออกมาจากห้องขังมาซื้อบุหรี่
ออกมาจากห้องซื้อบุหรี่ให้ตำรวจ
มาไง
ผมก็เลยเกิดความสงสัยว่าถ้ามันผิดตำรวจจะปล่อยมันมาทำไม
ครับ
ต้องเกิดเหตุการณ์อื่นขึ้นแน่นอนมันถึงถูกจับใหม่
ครับ
พอตับไปเสร็จปุ๊บ แล้ว มันไม่ได้ถูกจับนะไอ้คนนี้ไม่ได้จับตอนแรกไอ้ที่ออกมาซื้อบุหรี่ไม่ได้ถูกจับตอนแรกแต่ไปกับเพื่อนแล้วตำรวจก็ปล่อยให้ออกมาซื้อบุหรี่
ครับ
แต่อีก3 คนน่ะ4 คนเนี่ย ไม่ได้ปล่อยมา
อยู่ในห้องขัง
อยู่ในห้องขังแล้วพวก3 คน 4 คนเนี่ยน่าจะหัวอ่อนกว่าไอ้เนี่ยหัวแข็งก็เลยโวยวายบอกว่าเอ้ยอย่างนี้มันยัดเพื่อนผมมันก็เลยโดนยัดด้วย
อ๋อจากไปซื้อบุหรี่เสร็จกลับมาโวยวายก็เลยตัวไปด้วย
ก็เลยโดนยัดด้วยโดนยัดไม่พอถูกซ้อมอย่างทารุณ ในห้องขังถูกซ้อมอย่างทารุณ แล้วก็ส่งฝากขังไปในเรือนจำในคืนวันศุกร์เนี่ยระหว่างที่มันถูกซ้อมเนี่ยพี่สาวมันมาเยี่ยม พี่สาวมันมาเยี่ยม ด้วยความพลั้งหรือความหละหลวมของตำรวจไม่รู้พี่สาวก็ถ่ายรูปในห้องขังผ่านห้องขังเลย
ครับ
เห็นบาดแผลตามร่างกายเลย ไอ้ภาพนั้นแหละที่ทำให้ศาลลงไปถึงพื้นที่เลย
ครับ
เห็นบาดแผลตามห้องตามตัวเลย แล้ววันศุกร์พอขังปั๊บปรากฏว่า ผลการตรวจปัสสาวะเขายืนยันว่าเขาไม่มีสารเสพติดแต่ผลการตรวจปัสสาวะเนี่ยมันไปตรวจวันเสาร์ ผลไปตรวจวันเสาร์มันออกมาว่ามีสารเสพติดทั้ง5คน ผมก็เริ่มเห็นพิรุธแล้ว ฝากขังวันศุกร์เย็น
ไม่มีสารเสพติด
เพราะมันกินตอนคืนวันพฤหัส
ครับ
ดึกใช่ไหม ไม่ใช่ไม่มี แต่ไม่ส่งตรวจวันพฤหัสไม่ส่งตรวจวันศุกร์แต่ผลตรวจสารเสพติดกลับออกมาเป็นว่าตรวจวันเสาร์ ถ้าคุณจับตั้งแต่วันศุกร์คุณต้องส่งวันศุกร์จริงไหม
แล้วถ้าไม่มีผลตรวจแล้วยัดข้อหาอะไรเข้าห้องขังข้อหาอะไรถูกไหม
ใช่เสพและมียาบ้าเอาไว้ครอบครอง
มันต้องตรวจตั้งแต่วันพฤหัสแล้ววันที่เกิดเหตุพอมีผลปุ๊บค่อยเอาเข้าห้องขังแต่นี้ศุกร์เข้าแล้วแต่วันเสาร์บอกเพิ่งตรวจ
ใช่ครับ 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 เขาก็บอกเขาเจ็บปัสสาวะตั้งแต่วันศุกร์นะตำรวจนะเขา
เจ็บแล้วเอาเข้าไปได้ไง
แต่เจ็บปัสสาวะตั้งแต่วันศุกร์แต่ทำไมผลตรวจออกมาเป็นวันเสาร์
ครับ
ทีนี้คราวนี้ ผมก็เลยเกิดความสงสัยว่าวันเสาร์ผมไปเอายาเสพติดสารเสพติดปัสสาวะมาจากไหนในเมื่อเขาอยู่ในห้องอยู่ในเรือนจำ
ครับ
ผมก็ตั้งประเด็นสู้แล้วประเด็นเนี้ย แล้วเสร็จแล้ววันจันทร์ผมก็ให้ไปตรวจปัสสาวะทุกคนผลปรากฏว่าปัสสาวะไม่มีสีม่วงสักคนเลย เพียงมันจับตั้งแต่วันเสาร์ วันศุกร์ถึงวัน
3 วัน
3 วันปัสสาวะ มันไม่มีทาง
มันจะหมดไปใน15 วันครับ
หมดอยู่แล้ว เนื่องจากถ้าคุณอยู่ข้างนอกเป็นไปได้ว่าคุณกินนู่นกินนี่เพื่อขับสารปัสสาวะคุณแต่คุณอยู่ในเรือนจำคุณไม่มีสิทธิ์เอาอะไรเข้าไปกินเพื่อขับถ่ายจะเป็นโซดาจะเป็นน้ำยาล้างอะไรก็แล้วแต่ทำไม่ทั้งสิ้น
ครับ
มันหมดสิทธิ์ ผมก็เลย มั่นใจว่ามันถูกยัด แน่นอน แล้วผลการตรวจปัสสาวะก็ไม่ตรง
ครับ
บอกว่ามียาเสพติดไปตรวจวันเสาร์ แต่พอเราออกวันจันทร์ตรวจไม่พบซึ่งมันไม่ควรจะหายไปเร็วขนาดนั้น
ครับ
ทีนี้ผมก็ ก่อนสืบพยานผมก็เตรียมไว้พอสมควรปรากฏว่า มันเกิดประเด็นสองประเด็นขึ้นมาเลย หนึ่ง คดียาเสพติดเราก็ต้องเป็นจำเลย ในเวลาเดียวกัน เป็นจำเลยในเวลาเดียวกันเนี่ย เขาก็อยากให้ผมฟ้องตำรวจกลับด้วย ซึ่งตำรวจที่ผมฟ้องเนี่ย มีสองหน่วย คือตชด.กับตำรวจภูธรจังหวัดภูธรอำเภอ
ครับ
สองหน่วยผม ทั้งหมด5 คน เขาร่วมกันจับกุม5 คน ผมก็เลย ตัดสินใจฟ้องด้วย ฟ้องตำรวจด้วยแต่ก่อนที่จะฟ้องตำรวจเนี่ยผมก็ให้ไปร้องขอความเป็นธรรม ร้องให้ดำเนินคดีร้องวินัยกับตำรวจทั้ง5คนนี้ ที่สภ.นี้กับตชด.นี้
ครับ
นะครับปรากฏว่า ทั้งสองสถานที่ยกคำร้องหมดบอกไม่มีมูล ไม่มีอะไรเลยไม่ทำผิดไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่งเลย
โอ้โห
มันช่วยกัน
ครับ
ผมคิดว่ามันช่วยกัน เสร็จแล้วผมก็เลย ตัดสินใจยื่นฟ้องเองด้วยตนเองดีกว่า แต่ระหว่างที่ยื่นฟ้องเองเนี่ย เด็กๆพวกนี้มันก็ถูกตำรวจรังควาน
ครับ
ถูกตำรวจรังควานแล้วผมก็ต้องเดินทางไกลจากกรุงเทพไปถึงใต้เลยนะ ไปถึงใต้แล้วไปนู่น3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ผมก็เหนื่อยเลย แล้วเป็นอะไรที่แบบเสี่ยง เพราะว่า จังหวัดนั้นมันไม่ใช่จังหวัดใหญ่พื้นที่ตรงนั้นพื้นที่อำเภอนั้นก็ไม่ใช่อำเภอใหญ่
ครับ
ผมลงไปเขาก็รู้ว่าผมมา แล้วก็ เหมือนจะเข้มงวดกับผมมากเลยตั้งด่านตรวจเต็มที่เลย แต่นั้นระหว่างที่ผมฟ้องเนี่ย พอผมยื่นฟ้องปั๊บ ปรากฏว่าอำเภอมะเล็กจังหวัดมะเล็ก หมายยังไม่ไปถึงตำรวจเลยนะพอยื่นวันนี้ปั๊บตำรวจรู้เลยว่าถูกฟ้องแล้ว
ครับ
ผมก็ ถูกฟ้องแล้ว ทำไมเขารู้ว่าเราฟ้องวะขนาดยังไม่ส่งหมายเลยผมก็เลยโพสต์ขึ้นมาทางบอกโอ้หูตาตำรวจเยอะจริงอะไรเงี้ย
ครับ
แสดงว่าเขาก็รู้กันทั้งศาลเลย
ครับ
รู้หมดทั้งศาลเลย ระหว่างนี้น้องๆก็โทรมาเล่าให้ฟังต่อว่าโดนตำรวจขู่บ้างนี่นั่นบ้าง ตำรวจผู้ใหญ่ก็พยายาม ไกล่เกลี่ยให้ไปมาน้องบ่อยหลายครั้งเขาก็หลบไม่ยอมเจอ ผมบอกมีอะไรให้มาคุยกับทนายเลยก็ได้ เขาก็ไม่มาคุยนะ
ครับ
ไม่มาคุย จนกระทั่งถึงวันนั้นไต่สวนมูลฟ้อง ถึงวันนั้นไต่สวนมูลฟ้องตำรวจก็หอบกันมาเป็นเพื่อนเป็นพยานกันมาดูมาเยาะเย้ยมาถากถางว่าคดีนี้จะเอาชนะตำรวจได้ยังไงเพราะ มันเป็นไปไม่ได้เด็กวัยรุ่น 4-5 คนจะชนะตำรวจทั้งโรงพัก
ครับ
มันไม่ใช่แค่โรงพักเดียวนะมันสองกองสองหน่วยงานมัน
ตชดด้วย
ตชดด้วยโรงพักด้วย แล้วแต่ปรากฏว่า ศาลประทับฟ้องทั้งข้อหาทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรพวกนี้ประทับฟ้องหมดเลย พอศาลประทับฟ้องก็ต้องประกันตัว เขาก็เริ่มอยากเคลียร์แล้ว
ครับ
อยากเคลียร์อยากนั่นส่งทั้งคนไปกดดันเช้าเย็นเช้าเย็นเลย ทีนี้ ผมก็เลย ลงไปอีกรอบหนึ่งบอก จะยังไงกันแน่ผมก็เลยคุยกับรองผู้กำกับ ทำไมต้องไปกดดันไม่งั้นผมดำเนินคดีต่ออีกนะแล้วเขาขอถอนประกันเลยนะ ผมมีหลักฐานว่าพวกคุณไปข่มขู่ไปกดดันเนี่ย ที่คุณประกันตัวไว้เนี่ยผมขอถอนประกันเลยนะ ปรากฏว่าอ่อนลงก็เลยจะขอเคลียร์ ก็คุยกับน้องๆเขาเอาไง ผมไม่มีปัญหานะดำเนินคดีต่อได้เลยนะ แต่เด็กมันกลัวละ เด็กมันก็บอกว่าถ้าชดใช้ค่าเสียหายให้พวกมันจะยอมถอนฟ้องให้
ครับ
ปรากฏว่าตำรวจรวมเงินกันชดใช้หมดเป็นล้านกัน แต่นี่ก็นั่นก็สุดท้ายคือถอนฟ้องให้ตำรวจแต่ มันทำให้เห็นว่า ข้อที่ผมเคยบอกหลายๆคนเสมอว่าถ้าคุณสู้ ทนายก็อยู่เคียงข้างคุณนะ
ครับ
ถ้าคุณไม่ถอดใจผมไม่ถอดใจแน่นอนและความยุติธรรมมันต้องแสวงหา อยู่เฉยๆความยุติธรรมไม่มาหาแน่นอน และการต่อสู้มันจะต้องแลกมาด้วยอย่างใดอย่างหนึ่งคุณอาจจะต้องยอมรับความเสี่ยงแต่คุณจะได้ศักดิ์ศรีคุณกลับคืนมา
ครับ
ซึ่งตรงนั้นตัวผมเองผมไม่ได้อะไรสักบาทด้วยผมช่วยฟรีแต่ผมยอมเอาตัวเองและชีวิตเข้าเสี่ยงเพื่อ
ครับ
ศักดิ์ศรีคนจนเหมือนกัน
ครับโอ้โห
คือมันอยู่ที่เราครับ ถ้าใจเราสู้ต่อให้เราเป็นเด็กเป็นนักศึกษาเราก็สามารถเอาชนะช้างได้นะ คดีหนึ่งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกตำรวจทำร้ายนักศึกษา5 คน
ครับ
ไม่มีใครเป็นทนายให้ผมฟ้องให้ตำรวจติดคุกไป3 คน แค่นักศึกษานะครับแต่เราไม่ใช่นักศึกษาเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ครับ
เด็กนักศึกษาปริมราชภัฏ เป็นข่าวที่ตำรวจพิษณุโลกไล่ทำร้ายนักศึกษาข่าวดังอยู่
ครับ
ผมก็เป็นทนายให้ในคดีนั้นเด็กพวกนี้ไม่ถอดใจจนถึงศาลฎีกาเลยนะครับ
ครับ
สู้กันยันฎีกาคดีนี้และในที่สุด ศาลฎีกาก็จำคุกหมดทั้ง3 คนเลย
นี่เห็นไหมครับเพราะเราสู้นะฮะ
เปิดอีกทีเป็นภาพกำลังกอดจูบกัน
<laughs>
เฮ้ยตัดต่ออีกแล้วว่าอย่างนี้แหละ
ครับ
งั้นดูคลิปวิดีโอไหมบอกพ่อผมยกขึ้นท่านครับไม่ต้องเปิดแล้วครับ
พอแล้ว
พอแล้วครับพอแล้วผมบอกจำเลยมึงจะรับสารภาพตอนนี้มึงก็รับเถอะเนี่ย กูทนไม่ไหวแล้ว
สวัสดีครับผมโอ๊ค วีไอพี นะครับตอนนี้ผมเปิดช่องโอ๊ค วีไอพี ช่องที่2ทางช่อง YouTube นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้เพื่อนๆสามารถกดไปที่ลิงก์แล้วกดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้การติดตามแล้วก็ให้กำลังใจรายการโอ๊ค วีไอพี ช่องแรกฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามโอ๊ค วีไอพี ช่องที่2ด้วยส่วนเรื่องราวจะสนุกและบันเทิงแค่ไหนเข้าไปดูในช่อง2ได้เลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ